สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้พกพานะครับ ทั้งหมดจะมี 3 ขนาด นี่ครับ S M L นะครับ แล้วก็มีถุงผ้านะครับสำหรับใส่ของนะครับด้านล่างนะ
Wow.
นี่นะครับ เดี๋ยวพ่อค้าก็จะเปรียบเทียบให้ดูทั้ง 3 ขนาดนะครับ โดยเทียบกับ หน้าพ่อค้าเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์ S นะครับ นี่นะครับไซส์ S ของเรา ไซส์ M นะครับ ไซส์ L นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ มีถุงให้ด้วย เดี๋ยวราคาพ่อค้าจะ อัปเดตให้ในเพจนะครับ เพราะว่าจำไม่ได้ครับ เพราะว่าสินค้าพ่อค้าเยอะมากเลย แล้วก็ พ่อค้าทำคนเดียวด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยว จะแนะนำให้ดูอีกเรื่องราคาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ